สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกุกเกาะนะคะ ก็ได้มาเตรียมแล้วนะคะ ผลไม้นะคะ เตรียมไว้สี่ถาดนะคะ
โอ้เสื้อสวยงามครับพี่น้องเสื้อของปู่ครับมีมากมายหลากหลาย
เดี๋ยวเอฟ ซี มาก็จะได้แบบ
บอกว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวของชมพู
ยกไปเลยนะคะแค่เจาะมะพร้าวแล้วก็ใส่หลอดนะคะ
สีน้ำเงินครับ
ก็คือก็ยกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ จะเอาหลอดเสียบไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องหา นี่
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับ
นี่ นะคะ ก็จะวางไว้เลย เดี๋ยวก็จะไปอุดหนุนนะคะ กาแฟของคุณลุงก่อนจัดไว้รอนะคะ ตื่นขึ้นมาก็
นี่
เตรียมไว้เลยนะคะ เต็มถาดนะคะ เอฟ ซี นี่ ผลไม้ของเราก็มีอยู่เก้าอย่างนะคะ
มากมายและก็หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปสั่งกาแฟก่อน
การสนับสนุน
เดี๋ยวจะไปสั่งกาแฟ
น้ำจิตน้ำใจเนาะ
กับคุณลุงพลก่อนนะคะ
ในการของลุงป้าลุงพลป้าแตนทุกช่องครับพี่น้อง แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ในส่วนที่เป็นเสื้อเนาะนอกเหนือจากนั้นก็ ถ้ามีโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามก็กาแฟเลยพี่น้อง
ลุงลุงพันธุ์สั่งอะไรนะ
ของผมเป็น ลาเต้ครับ
โอ้เดี๋ยวแม่ก็จะสั่งอยู่ได้
ครับเพราะว่าอันเราเป็นแบบ สูงวัยในแล้วนะ ภาษาบ้านเฮาคือเฒ่าแล้ว
อืม แต่มันก็อร่อยนะ
ครับแต่ว่ามีนมด้วยนะอร่อยหอมขนาดมันยังไม่ได้กินเลยนี่
อืม อืมเอาชิมเลยชิมเลย
เออยังไม่ได้ชิมเลยนี่ความหอมนี่โอ้ยพี่น้องผมเดินมาแต่ไกลเลยนะ
อือหือ
เออ
วันนี้คุณลุงนะคะ โอ้โห ตรงนี้นะมีเคาน์เตอร์ด้วยโอ้
ครับ คุณลุงก็วันนี้สีชมพูอองต้องเลยนะหมวกสีเขียวนะครับ
สีชมพูอองตองหมวกเขียว
อยู่ในช่วงของวัยรุ่นสร้างตัวครับพี่น้อง
คุณลุงสั่งด้วยนะคะ
เบานุหลานลุงพลนะครับก็ต้องขอขอบคุณเสื้อจาก
ลาเต้เพิ่มหวานนิดนึงค่ะ
น้องทันตะวันด้วยนะครับเก้าเก้าเก้า
อืมเดี๋ยวจัดให้นะคะ
โอ้
เราก็จะรอนะคะ
อันนี้คือเมนู
เราไม่มีขนมปังเนาะเราก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆ
ต้องกินกาแฟก่อน
ลาเต้
ก็เข้าท่าได้นี่
จะกินกาแฟกับข้าวเหนียวร้อน
เออ กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่
อือหื
อย่าบอกใคร
ๆไม่มีขนมปังจะ
อ
อืม
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแทน
โห กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแทนเหรอ
ไหวทางนั้นก็มีกล้วยสักหนึ่งหวี
อืม เดี๋ยวค่อยก็จะรอ
โอ้ยหลับร้อน ครับนี
มันใช่เหร่อ
ของพิเศษเลยนะนี่ไม่ได้ง่ายๆนะถ้าไม่มาที่จำปาดงไม่มาที่ชุมชนนาลุงพลป้าแตนนี่
นี่ฝีมือลุงพลเลย
<laughs>
เมียนครับเพราะว่าวันนี้ยืนหนึ่งเลยครับนี่
ก็ลุงทำเอง ยืนหนึ่งมาแต่เช้
เออเพราะว่า
ไม่มีใคร
า
ทางพระเอกยังไม่ได้มาครับอืมคุณลุงตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับอืมคุณลุงตื่นตีสี่เลยเตรียมความพร้อม
ช่วย
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆอุ้ยคักครับพี่น้องคุณลุงเป็นคนละเอียดอยู่แล้วอืมเพราะฉะนั้นแก้วนี้เนี่ยโอ้ยเราจะกินไปทั้งแก้ว
อืม น่าทานมาก
จะกินทั้งแก้ว
<laughs> เนาะเสือเนาะหอมอะไรได้เสือเราต้องชื่นชมก่อนทางนั้นมันจะเหมิดก่อน
อย่าให้เห็นนะว่ามีแก้วยังมีเหลือ
เอ้ยอย่าบอกใคร เออ
รู้ไหม
หืม
ลุงต้องทำเหมือนอ่า Amazon Coffee
หืม
ว่า
เขียนชื่อแล้วก็แถมลายเซ็น
อู้
เห็นไหมที่อเมซอนที่เขียนชื่อไว้ที่แก้ว
ต่อไปก็ทำเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวคุณลุงพล
เป็นการเพิ่มมูลค่า
เอ
ก็
ด้วยเนาะเอ้ยอย่าบอกใคร
อแล้วเอฟ ซี ก็จะเก็บแก้วไว้เป็นที่ระลึกกลับบ้านไปด้วย
เออ โอ้ยได้การเลยเราต้องสกรีนติดเข้าไปเลยเนาะ
ต่อไปแก้ว ต่อไปแก้วอาจจะเป็นชื่อลุงพลป้าแตนก็ได้
เออ
อืม
ตอนนี้ก็ค่อยยังไม่ได้พัฒนาไปถึงนู่น
แล้วเราก็
หรือว่าวังปู่ปาริจิต
ใส่ number เข้าไปด้วยก็ได้
ใช่
อืม
number หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะเออคือนะฮะเนาะโอ้จะไปเสียเงินกับ
ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อน
พอ
number อีกนะ
พอวันที่สิบหกก็
<laughs> เนาะ
เสือแค่เราหิ้ว
ได้การ
เออ
ไปเขาก็รู้แล้วบอกว่าเรามาจากนาลุงพลป้าแตน
โอ
อื้ม
แมนครับแมนแมนแมน
ไอไอแก้วน่ะ
อืม
โอ
มันจะมีเอกลักษณ์ของลุงป้าต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
้ ครับครับครับแมนแมนแมนโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย นี่โอ้คักเลย โอ้อยู่ข้างหลังก็
เอาหิบกินเทินขอสิกินก้อนเจ้าละเบ้อ <laughs> เอาลุงพันเอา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 
หืม กำลังชื่นชม กำลังกำลังชื่นชมกับความหอมความกลมกล่อม
เอากินก้อนกินก้อนเจ้าบัดนี้
อืม แล้วก็มีน้ำมีนวลนะส่วนข้างหลังก็เป็นน้องทีมแอดมินครับคนสวยเพิ่งก็มาแต่เช้า ครับมื้อนี้ อ่าอย่าบอกใครเลยนะครับพี่น้อง
วันนี้แอดมินกลับกกอกอยู่บ่
เป็นที่น่าสังเกตเลยเนาะนี่เขา
ยัง
พรุ่งนี้ค่ะ
กลับเมื่ออื่นอ
เขาเบิ่งนี่เนาะข้างล่างนี่เนาะข้างล่างนี่จะเป็นในส่วนของกาแฟที่เพิ่นผสมอะไรเรียบร้อยเนาะข้างบนยับขึ้นมาก็จะเป็นสีของนมนะ
ืม อืมเอาเอาไป
ออกออกคุณๆอันเขาเอิ้นอย่างเข้มข้นของนมนะอืม โอ้ยหอมพี่น้อง
เอาดมดูอีกต่างหาก
อืม เรา เพื่อเพิ่มความรสชาติแล้วก็อรรถรสนะในการดื่มกาแฟเราก็ต้องดมก่อนนะ
อืมหือ
ว้ายพี่น้องเอ้ยหอมหอมประมาณร้อยเมตรนี่อุ้ย ในใจผมดอกว่าส่วนผู้อื่นบ่ฮู้จักนำ
กินกินฟุ้งไปถึงนู่นแล้วเวลาชงกาแฟอ่ะ
อ่า หอมมาดีครับพี่น้อง
อ้าววันนี้วันนี้ชิดไม่ได้เปิดร้านบ่
หายทั้งหายทั้งเอ่อเท่าแก่หายทั้งอาเจียวนั่นเนี่ยเฮ้ย
ยายยายฮันนี่ก็ไม่เห็นเห็น
อืม
เดี๋ยวรอนะคะรอกาแฟจากคุณลุงก่อน กินกาแฟแล้วก็ จะได้กระชุ่มกระชวย
ผมเคยได้ยินทางมีออฟเว้าเธอหนึ่งเนาะ
อืม
ว่า เอ่อ
กี่แก้วแล้วลูก
ทานกาแฟแลองค์ปู่เนาะ ดื่มกาแฟแลองค์ปู่
อ้าว จิบกาแฟแลองค์ปู่ถ่ายรูปคู่ลุงพลป้าแตน
จิบกาแฟแลองค์ปู่ อู
อื้ ม
ได้การเลย
ก็ก็ก็พัดกันถ้า
เออ เนาะเสือเนาะ
ถ้าสมมติว่าคุณลุงไม่อยู่ก็จะมีรูปคู่อยู่แล้วค่ะตรงนี้ให้ถ่าย
อืม
โอ้
อยู่ใส่รูปคู่ลุงป้าเขาเอาไปยืนใส่แล้ว
นู่นค่อยไว้ตรงศาลา
นี่เอาไปพุ่นแล้วเนาะ
อัน
วันนั้น
เอ่อลาเต้ครับ
วันนั้นก็เห็น เอฟ ซีมาอยู่นะ
กาแฟ ลุงพลป้าแตนลาเต้
อืม
เฮาสิเอิ้นว่าจังไดเนาะ หึ
ยาวมากเลยชื่อกาแฟ
บอก
<laughs> ก็บอกแล้วว่าจิบกาแฟแลองค์ปู่ถ่ายรูปคู่ลุงพลป้าแตนเด้
นี่ เอา เราดูไปดูมามันเหมือนเลขห้านะพี่น้องในแก้วกาแฟน่ะนี่นี่เป็นเลขหนึ่งนี่หนึ่งศูนย์นะนี่
แต่ว่าห้านี่ติดมาแล้วล่ะ
เออ
อืม
เฮ้ยอันนี้เป็นเลขหนึ่งคักๆเลยนี่ นี่
เริ่มจะไปแล้ว เริ่มจะไปแล้ว
อ่านี่เป็นเลขหนึ่งนี่เป็นเลขศูนย์นี่
เริ่มจะไปแล้วของแม่ออฟอะไรคะ
นี่เป็นเลขห้า
ลาเต้บอกลุงแล้วค่ะ
เฮ้ยตามจินตนาการนี่เฮ้ยมันเป็นเลขสามไปแล้วพี่น้องนี่นี่เฮ้ยจะเป็นเลขหกนะนี่จากเลขห้าจากละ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 ลายเป็นเลขหก อือหือพี่น้องเอ้ย้
โอ ย
ฮั่นดูไปดูมาสิได้ฮอตหกตัวนะนี่
เรานะคอกาแฟเนาะ
เกิดหกตัวตรงๆหกตัวเน้นๆนี่หู
เสือนะเพิ่นไม่กินกาแฟแต่เรากินนะคะ
ยอย่าบอกใครเลยนะเนี่ย
กาแฟ
เอาอะไรนี่นี่ดูเป็นเลขศูนย์เห็นบ่นี่เป็นวงกลมครึ่งนึงอยู่
เดี๋ยว รู้สึกว่าวันนี้
<laughs>
น้ำเงินแดงเหลืองขาว
โอ้มีครบทุกรสเออมีครบทุกสีดูข้างหลังน่ะมีสี
ชมพู
คุณลุงสีอะไรล่ะด้านใน
ขาวสีเขียว
สีสี
น่ะ
สีชมพู
สีชมพูแล้วลุงใส่
ชมพูหวาน
แล้วก็
สีชมพู
แหวว
สี
เลย
ส้มสีน้ำเงินครับน้องน้องแนนครับเสื้อตัวเท่าไหร่ครับ
เออ เสื้อ
ซื้อหน้าร้านสามร้อย
อ
ซื้อหน้าร้านสามร้อย
ื ม
สุดยอดเลยพี่น้อง
อ่ะ
มันจะมีไซส์ M ถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะเจ็ดวันเลย
โอ
อืม้เจ็ดสีเจ็ดวัน
ใส่ได้ทุกวันเลย
ไทยบ้านนอกมียังเจ็ดสีเจ็ดวัน
ครับ
ใช่
อืม
อันนี้
เพราะ
ลุงพันธุ์นี่ได้ทุกสีแล้ว
โอ
ใช่เหรอ้ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
นี่โอ้ อย่าบอกใครเดี๋ยวถาม
อืม อืม
ถ้าสมมุติพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยู่อ่าแดนไกลเพิ่นไม่ได้ซื้ออยู่หน้าร้านนี่ส่งทางพัสดุไปรษณีย์นี่เราคิดค่าใช้จ่ายยังไง
นี่
อ่า ถ้า เอฟ ซี ต่างประเทศใช่ไหมคะ
เอฟ ซี เมืองไทยเขานี่ละ
ถ้าเอฟ
สามร้อย
ซี เมืองไทยก็อ่าตัวละสามร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ
โอ้
สามร้อยห้าสิบส่งฟรี
ตัวละสองรวมค่าส่งแล้วเนาะ
รวมส่งแล้วนั่นล่ะ
อุ้ยแจ๋ว
อืม
อื
เลยครับ
ค่ะ
คือเสื้อขององค์พ่อปู่นี่นอกจากเราให้เอ่อการสนับสนุนทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเนาะยังมีองค์พ่อปู่เนาะซึ่งเป็นพลังศรัทธาของเราเนาะเอ่อเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอกในใจของเรานะงามเลยพี่น้องนะ
ม
กาแฟละลายอะไรเนี่ย
ไม่ว่า โอ้กาแฟนะครับดูด้วยกันดูไปดูมาเป็นสิบห้าไปแล้วนี่
อืมให้เพื่อนยังไม่ถึง
มีหนึ่งห้าด้วยพี่น้อง
ไม่กาแฟก็บอกว่าต้องแช่ไว้นานๆมันถึงจะอร่อย
มันจะได้เย็นเชียบ
โอ้ที่ปกติก็เช้าเที่ยงเย็นไหน
โห
วันละสามเวลา
ก็ต้องแบบเท่าไหร่นะแก้วหนึ่งห้าสิบเหรอ
เพื่อให้คุ้มค่านี่
นะแอดมิน
อะ
ฮะ
อุ้ย
โอ้
โอ
มาแล้ว
ได้แล้
้
ว
ทำไมแก้วนี้สวยจัง
อุ้ยทำไมอันนั้นสวยจัง
น่ากิน
โอ้เดี๋ยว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 มามาโชว์
ทำไมน่ากินกว่าของไทยบ้าน
แม่นี่แล้วซื้อ
มาโชว์หน่อยมาโชว์ก่อนโอ
แม่กิน
้
มีหิมะ
กินทุกวัน
ว้
ด้วย
มีหิมะ
เอ
า
อื
อ
อันนี้เขาเรียกว่า
ม
smooth ป่ะ
ใช่
หิมะเกิดขึ้นแล้วที่นาลุงพล
อะ smooth
สมูทนั่นแหละ
ฮะ
smooth เหมือนแบบ
อะไรมุมุดเนาะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้
smooth
ของเรา
เออ
ก็ขอ
หิมะละ
มันฟู
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ
นมมันฟู
ไม่ใช่ของเราหิมะละลายไปแล้ว
คะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ผม